เดี๋ยวเปิดหน้ากล้องก่อนเดี๋ยวก่อนน้องต้องเปิดนี่เปิด โอเค เอาเลยครับอันนี้ซูมนะขโมยของไม่ซูมอันนี้ ไม่กด เอาเลยครับช่วยหน่อยครับ เห็นไหมมัวป่ะมัวต้องเช็ด
เนี่ยต้องดูปลายคันด้วยนะอย่าชะล่าใจมาดึงโยกแล้วคลายเบรกคลายไม่ทัน
เอา อย่างนั้นเนี่ยเห็นว่าอะไร กดปุ๊บมันก็ตัดละ
แล้วขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เก๋าไอ้เก๋าไอ้เก๋า โอ้โห เฮียชิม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  โอ้โห เริ่มเข้าใจกับรอกไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีโยกมีโยก โอ้
มันเก็บไว้หน่อย
มันเบา มันเปลืองแบต
มันเปลืองมอเตอร์
ถ้าโยกนี่มันจะไม่ปรุงมอเตอร์นะมันจะช่วยลอก
ลงนะครับ เหมือนเราหมุนตอนหมุนเนี่ย เราทำอะไรอ่ะ จริงแล้ว
อุปสรรคเยอะจริงอ่ะสู้ๆเราอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็ติดปลากันแล้วนะ
พี่ติดหิน พี่วัดมานอนเถอะมา นอนเถอะ ผมว่าโอ้โห โดนมั้ยน่ะ โดนนี่ว่า
ปลานั่นน่ะ
โดน
น่าจะเป็นปลา
โดนแล้วเว้ย
โอ้โห เจ้า
ไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสายมันหลุดแล้วมันไปไม่ได้อะไรใช่ไหม
อ๋อสายมันหลุดสาย
ขาดอ่ะมันดำ
อ๋อมันดำไม่ได้ เพราะมันดำอยู่แล้วนี่
ใช่ถูก เพราะมันลอย
อ๋อโอเคโอเค
ตายเลยใช่ไหม
โอเคเฮ้ยอีกเช้าเว้ยพี่ตีเอากล้องมายืมถ่ายผมหน่อยเลยเนี่ยถ่ายคนเดียวเลยได้ไง อ๋อไม่เป็นไร พี่หมู ยกให้พี่หมูหน่อยสุดหล่อใครใครไว้ข้างบนยกให้หน่อยเขาจะถ่ายรูป
เซียนขายถ่าน
โอ้โหตัวนี้
ผมไม่เกี่ยว ผลงานไม่มีเลยถ่ายกับพี่ตีเปล่าถ่ายพี่ตีเปล่า
เดี๋ยวให้
โอ้โห ไหนท่าโอเคท่าโอเคพี่วัดเอ้ย อย่าดูเว้ย
เล่นคันให้สวยๆหน่อยเดี๋ยว
โอ้ สู้สู้สู้ โอ้โห น้องเก็บกล้องเลยพี่มีปลาถ่ายแล้ว หลังจากที่เขากลิบมานาน
290 เลยครับ
แล้วความหวังมาแล้ว
โอ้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 สู้สู้สู้ต้องผ่อนมันหน่อยถ้ามันเร่งแรงหรือว่า ใช่ให้มันขึ้นมาระดับน้อยกว่า เนี่ยมันจะไม่หลุดเดี๋ยวมันตอนฉี่ถอยหน่อยถอยหน่อยนะ
โอ้ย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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะหยุดมันจะ
หลุดป่ะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ พอยังอยู่แล้วก็คันเร่งเราไม่เร่งมากก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ตัวนี้ใหญ่
โอ้ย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่เกมาเลย
อุ๊ย
ตายแล้วนี่เรือวิ่งผ่านตลาดปลาแล้วเนี่ย
พันกันป่ะเฮียไม่พันนะ
อ้าวหลุดเว้ยโดนเลยโดนกัน
ลอยแล้วลอยแล้วโอ้โหย โอ้ยบนเริ่มเลยเว้ยโอ้โหยโอ้โหย โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
โอ้โห ใหญ่กว่าผมอีกโอ้โห โอ้ใจเก๋า
โอ้สายเคลียร์สายก่อนสายอะไร อะไรก็เกิดขึ้น
ทุกอย่าง
แอบดึงเงียบๆเลยนะเมื่อกี้ทำให้สู้
โอ้ตายแล้ว
ระวังมือติดเงี้ยงนะ ระวังมือติดเงี้ยงนะ
เอาเร็ว
โอ้ภาพนี้สวยว่ะ เอากล้องที่ถ่ายไว้สวยสวยแล้วเร็วภาพนี้สวยมากเลย
คุณย่าเดี๋ยวรอถ่ายนะโอ้ย
กล้องนี้ต้นหน่อยกล้องนี้ต้นหน่อย
ไอ้ภาพนี้มีน้อยด้วย เร็วๆภาพนี้มีน้อย โอ้โห สุดยอด โอ้ย
โอ้ไม่รู้ว่าใครไม่เอาแว่นขึ้นไม่รู้เรื่องเลย
ดิสปอร์ตนำเสนอ